จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับ SaiPeot อีกเช่นเคยครับ แต่วันนี้ครับผมจะไม่ได้มารีวิวอนิเมะผมอยากจะมาชวนคุยครับ เกี่ยวกับเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพภาค สอง คือผมได้ดูตอนแรกแล้ว พูดตรงๆเลยว่ามีความสองจิตสองใจว่าจะดูต่อดีไหม คือเรื่องเนี้ยเอาจริงนะสำหรับผมมันดิบมาก เนื้อเรื่องมันแบบว่ามันไม่มีแบบปรุงแต่งให้มันดูดีให้มันแบบอย่างน้อยๆก็ให้มันเบาๆหน่อยเรื่องที่แบบเรียวๆมากอ่าอย่างเช่นพวกเรื่องเซ็กเรื่องแบบเรื่องการฆ่าอะไรแบบเนี้ยโอ้ฆ่าผู้หญิงฆ่าเด็กอะไรแบบเนี้ยคือโอเคผมยอมรับ ผมเคยคิดว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีอนิเมะแบบเรียวๆแบบนี้แบบว่าดิบๆแบบนี้มาบ้างวะแต่พอได้เจอตอนหนึ่งใน part สองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมกลัวพูดตรงๆผมกลัวผมรู้สึกว่าเฮ้ยขนาดแค่ตอนหนึ่งมันยังกล้าทำขนาดเนี้ยแล้วตอนสองแล้ววะตอนหลังๆจากนี้อีกอะมันจะ โอ้ยไม่รู้อะคือมันมันดิบเกินแล้วอะเออมันแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงคือมันทำให้ผมกลัวผมพูดตรงๆเลยอย่างแรกที่ผมกลัวเลยคือพวกนางเอกอะเออพวกล็อกซี่พวกน้องๆของพระเอกอะไรแบบเนี้ยผมไม่รู้เลยนะว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อเพราะว่าเอาตรงคือผมไม่อ่านไม่ศึกษาอะไรเลยคือรอดูอนิเมะอย่างเดียวแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็กังวลโดยเฉพาะล็อกซี่ล็อกซี่เนี่ยเอาจริงๆมันเริ่มแหม่งๆมาตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วนะที่ไปสอนไอ้อ้วนนั่นนะเออตัวผมอาจจะคิดมากไปเองก็ได้นะแต่ไม่รู้สิคือคนอื่นคิดอย่างผมไหมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเรื่องนี้มัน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 โยงไปทางนั้นนะเออผมกังวลจริงๆเว้ยถึงต่อให้พวกกลุ่มพระเอกคนที่พระเอกรู้จักอะไรแบบนี้ที่เป็นแบบแก๊งเดียวกันเพื่อนกันอะไรแบบนี้จะไม่เป็นไรจะไม่ถูกทำอะไรก็เถอะแต่ ของคนอื่นอะอย่างเช่นตอนหนึ่งอะโลลิครึ่งคนครึ่งสัตว์ทนไม่ได้จริงว่ะ คือถึงมันจะมาแค่แบบแป๊บเดียวนะมาแค่แบบแวบเดียวจริงๆคือแบบกูซึมเลยเนี่ยเพิ่งดูจบตะกี้เลยแบบรู้สึกแบบเฮ้ยไอ้แค่เด็กนะเว้ยอะไรแบบเนี้ยเออแบบโอ้แบบปวดหัวเออความคิดแรกเลยคือแบบโอ้ยแม่งแม่งโหดเกินไปอ่ะฆ่าพวกผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ยพวกโจรพวกนักผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยฆ่าไปเถอะอะไรแบบเนี้ยเออแต่แบบ นี่มันคือแบบ เด็กอะคุณเด็กอะเห็นแล้วแบบ เชี่ย นี่กูต้องเจออะไรแบบนี้อีกไหม แล้วก็ฉากเซ็กของไอ้กลุ่มเดียวกับล็อกซี่ที่มาด้วยกันน่ะนั่นก็แบบว่าดิบดิบมาก ผมบอกเลยว่าดิบมาก เหตุการณ์แบบนั้นน่ะส่วนมากนะ เราจะเห็นได้เฉพาะแค่ในโดจินในหมวดแกงแบงอะไรแบบเนี้ย จะมีอยู่แค่โดจินครับมันจะขังอยู่แค่โดจินเท่านั้น เรื่องนี้มันคือเมะบนดินอ่ะ มันคือเมะที่ฉายทางทีวีซีรีส์อ่ะ แล้วมันมีฉากของโดจินอ่ะ โอ้ พูดไม่ออกบอกตรงเลยพูดไม่ออก คือจะรู้สึกฟินไหมมันมันก็ไม่อะมันแบบมันอึ้งอะเออมันอึ้งผมพูดตรงๆเลยมันอึ้งคือถ้าคนที่เคยดูผมมาน่าจะรู้ว่าผมโอเคกับเรื่องแบบนี้นะถ้าเป็นโดจินอะถ้าเป็นแบบอนิเมะเฮดอะไรแบบนี้ที่แบบว่าทำมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะอะไรแบบเนี้ยอันนี้ผมเข้าใจครับผมผมเข้าถึงได้แต่อนิเมะเรื่องเนี้ยมันเป็นเนื้อเรื่องอะเราต้องอินกับบทของเรื่องอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบมันมีฉากแบบเนี้ยแล้วหลังจากนี้ล่ะแล้วคนอื่นต่อจากนี้ล่ะแล้วเหตุการณ์ต่อจากนี้ล่ะมันก็เลยแบบทำให้ผมมานั่งคิดว่าจะดูต่อจริงเหรอบอสอะไรแบบเนี้ยคือแบบเหมือนคุยกับตัวเองอะแบบไหวเหรอกลัวตัวเองดาวผมเคยโดนมากับสคูลเดย์ครับพูดตรงแบบประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์กว่าจะฟื้นตัวได้อะคือแบบแม่งนอนไม่หลับคอนเทนต์วันนี้ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าดูแบบหนักๆหน่อยนะแต่แบบผมไม่รู้จะระบายกับใครพูดตรงผมไม่รู้จะพูดกับใครที่ไหนอะไรแบบเนี้ยถ้าใครเผลอมาดูหรืออะไรแบบนี้แล้วแบบว่ารู้สึกว่าไม่ชอบมันดาวอะไรแบบนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะแต่ก็คือมันก็คือความรู้สึกของผมจริงๆเนาะกับเรื่องนี้ถามว่ามันสนุกไหมผมผมเชื่อว่ามันสนุกมันการันตีด้วยตัวสตูดิโอเองที่แบบกล้าที่จะทำเรื่องนี้แบบยาวๆแบบ เอส เอ โอ อะไรแบบเนี้ยผมว่าเขาต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าเรื่องเนี้ยมันแบบมันขายได้อะไรแบบเนี้ยมันสนุกมันเป็นที่ตัวผมเองแหละที่เริ่มไม่มั่นใจว่าตัวเองจะไหวไหมอะไรแบบเนี้ยเออมันก็ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้อยากรู้มากครับถ้ารู้สึกยังไงอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้บอกผมได้นะว่าคุณรู้สึกแบบผมหรือเปล่าอะไรแบบนี้หรือว่าคุณเห็นต่างหรือแบบมองไปอีกแบบนึงอะไรแบบนี้ก็สามารถบอกผมได้นะแต่ขออย่างเดียวครับอย่าสปอยห้ามสปอยเด็ดขาดแม้แต่แนวทางการดำเนินเรื่องต่อจากเนี้ยขอว่าอย่ามันไม่ใช่ว่าแค่เสียอรรถรสแค่ผมคนเดียวหรอกคนอื่นๆที่มาเจอมันก็เสียอรรถรสเหมือนกันเออบางทีเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะก็ประมาณนี้ครับวันนี้คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะน่าจะเป็นคลิปกลางสัปดาห์ด้วยซึ่งไม่มีคลิปกลางสัปดาห์มานานมากแล้ว <laughs> ความรู้สึกล้วนๆเนาะคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้นะก่อนจะไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไปส่วนตอนหน้าจะเป็นอะไรก็เอาไว้ติดตามกันครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายเครียดนิดนึงนะคลิปนี้ขอโทษด้วย